เรื่องจริงผ่านจอ The Series
เร็ว หมอแกน
ที่บ้านของคุณผู้ชม เลี้ยงสัตว์กันไหมครับ
ตรงหัว
แล้วสัตว์เลี้ยงที่บ้านของคุณผู้ชมเป็นแบบไหนกันครับ แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงที่บ้านนี้ เป็นแบบนี้ครับ
ที่นี่ตอนแรกนะฮะทำเอาไว้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ของผมเพราะผมเป็นคนชอบชอบเลี้ยงสัตว์ตอนย้ายมาที่นี่ใหม่ๆก็เลยกะว่าที่บ้านใหม่เนี่ยจะทำที่เลี้ยงสัตว์ให้มันดูดีคือแทนที่จะเลี้ยงสัตว์ไว้ในกรงไว้ในในกรงในบ่อเหมือนทั่วๆไปคืออยากจะจัดสัตว์ให้มันได้เข้ากับบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมเช่นมีต้นไม้ในที่เลี้ยงมี มีต้นไม้มีสระน้ำแล้วก็พยายามจะไม่ใช้กรง คือเลี้ยงสัตว์แบบปล่อยอิสระในพื้นที่ที่เราจำกัดขึ้นมา แล้วพอทำออกมา ก็มีคนมาเห็นคราวนี้ก็เลยปากต่อปากก็มีคนมาขอดูเรื่อยพวกที่เลี้ยงสัตว์ในบ้านส่วนมากก็จะต้องเลี้ยงใส่กรงใส่อะไรนะฮะเป็นสัดส่วนเป็นแต่ละบริเวณแต่ที่นี่เราพยายามให้มีการจำกัดพื้นที่น้อยที่สุดให้สัตว์ได้อยู่ในพื้นที่กึ่งอิสระ เราถึงไม่ไม่เลี้ยงกรงอันไหนหลีกเลี่ยงได้จะจะจะไม่เลี้ยงกรงนอกจากที่มันจำเป็นจริงๆถึงจะเลี้ยงไว้ในกรงขังแล้วนอกนั้นก็จะเลี้ยงปล่อย เพราะว่าการเลี้ยงปล่อยเนี่ยทำให้เราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้เยอะในพื้นที่ที่จำกัด คือสัตว์แต่ละชนิดสามารถแชร์พื้นที่กันได้ ทำให้ในพื้นที่สมมุติว่า พื้นที่สิบตารางวาถ้าเราทำแบบกรงทั่วไปก็อาจจะอาจจะได้สักห้ากรงสิบกรงแต่ถ้าสิบตารางวานี้เป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่รวมของสัตว์ทุกอย่างจะเลี้ยงสัตว์ได้ได้เยอะกว่าหลายเท่าและสัตว์ก็จะอยู่อย่างมีความสุขเพราะว่าเหมือนกับ ไม่ได้โดนกักขัง
ที่นี่คือ Home Zoo หรือสวนสัตว์ในบ้าน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านพานุเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ที่คุณกิติพงศ์สร้างขึ้นมา เพราะความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยครับ
ผมเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่อายุสามขวบต่อเนื่องมา โดยสัตว์ประเภทแรกที่ผมเลี้ยงก็เป็นพวกปลา พวกปลา ปลาน้ำจืด โดยจับจากในบ้านเนี่ยฮะ ในบ้านน้ำท่วมก็มีปลากัด ปลากิม ปลากระดี ปลาอะไรพวกนี้ก็เริ่มต้นจากพวกนั้นเลย แล้วก็เลี้ยงปลาเงินปลาทอง ปลาสวยงามทุกชนิด ถ้าแปลกจริงๆเลยนะฮะ ต้องเป็นปลา คือปลาปอดออสเตรเลีย ซึ่งเป็นปลาดึกดำบรรพ์นะ เป็นปลาซึ่งเกิดมาตั้งแต่ในยุคไดโนเสาร์เมื่อร้อยกว่าล้านปี แล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกวันนี้ไอ้ปลาปอดชนิดนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันที่ออสเตรเลีย
คุณกิติพงศ์บอกว่าที่นี่ไม่เหมือนสวนสัตว์ แล้วก็ไม่ใช่บ้าน ที่นี่เป็นเอกเทศ มีเอกลักษณ์พิเศษอยู่ในสถานที่แห่งนี้
จริงๆตัวที่เคยเป็นที่สุดของ Home Zoo นะฮะ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ซึ่งทุกคนที่มา Home Zoo จะจะรู้จักคือตะภาพม้าลายยักษ์ แต่ว่ามันตายไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้ว ตัวนั้นผมเลี้ยงมาสี่ สี่สิบสองปี ตัวนั้นเป็น World Record ของตะภาพน้ำในที่เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งทั่วโลกในวงการเขายอมรับนะ คือจะลองก็ตัวของเวียดนามเท่านั้นเองที่ตายไปก่อนหน้านี้ ตะภาพประจำชาติของเวียดนาม เจ้าซูโม่เล็กกว่า นิดหน่อย ตอนนี้ตัวที่เรียกว่าตัวเด็ดๆสำหรับ Home Zoo ก็ อาจจะข้างหลังที่เมื่อกี้ส่งเสียงจะมีมังกรโคโมโด มังกรโคโมโดมันเป็นสัตว์ที่มีในที่เดียวคือที่ที่เกาะโคโมโดในประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็มังกรโคโมโดที่อยู่นอกประเทศอินโดนีเซียเป็นสิ่งที่หายากมาก แม้แต่สวนสัตว์ก็มีเพียงไม่กี่แห่งที่มีสัตว์ชนิดนี้จัดแสดงนะ แล้วการที่คนธรรมดา ในบ้านเราสามารถเลี้ยงมังกรโคโมโดได้จึงเป็นสิ่งที่ที่ที่พิเศษมากนะ ซึ่งคู่นี้ก็ตัวใหญ่มากนะตอนนี้ก็ตัวตัวใหญ่ แล้วก็มี ตะโขงอินเดีย ปากมีลักษณะยาวมาก เอาไว้สำหรับจับปลาโดยเฉพาะ ตะโขงจะไม่สามารถจับเหยื่อขนาดใหญ่อย่างพวกกวางพวกแพะพวกหมูป่าอะไรอย่างนั้น ซึ่งมันทำไม่ได้เพราะปากมันไม่แข็งแรงพอ มันเลยต้องกินแต่พวกปลาเป็นอาหารหลักนะ เรียกได้ว่าเป็นจระเข้กินปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ครับ คือมันหายากและใกล้สูญพันธุ์ มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วในโลกนี้เหลืออยู่เพียงแค่ไม่กี่ร้อยตัว แต่ทุกวันนี้กลับมีจำนวนที่เยอะขึ้น เนื่องจากฟาร์มเพาะในอินเดียและในเนปาลมาเพาะเพาะพันธุ์ลูกได้เยอะ นะก็เลยทำให้ พ้นจากภาวะใกล้สูญพันธุ์ พวกพวกเต่า พวกเต่ามีเต่าหาหายากอยู่หลายหลายชนิด ถ้าเรียกว่าทุกมุมโลกมันมันมันก็ได้นะคือมีตัวแทนจากทุกทวีปนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บสัตว์ทุกอย่างในพื้นที่ของเรา เราก็เลือกเอาเฉพาะที่เราคิดว่ามันมัน เหมาะสมกับเราเหมาะสมกับพื้นที่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าไม่มีใครเก็บสัตว์ทุกตัวในโลกนี้ได้หรอกครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่ไหน
ส่วนใครที่สงสัยว่าเลี้ยงสัตว์แปลกในบ้านแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ เพราะที่นี่ Home Zoo ดำเนินการอย่างถูกต้อง และมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอยู่เป็นประจำครับ
อ่ะ แต่ว่าหกเพราะมันเกิดวันที่หกกันยา ถ้าจะเลี้ยงแนว exotic นะฮะหนึ่งหาหาความรู้ก่อนเลย นะหาหาหาความรู้ <coughs> พื้นฐานก่อนว่าสิ่งที่เราจะเลี้ยงเนี่ย มันคืออะไรความชีวิตความเป็นอยู่ยังไงนะฮะแล้วเราพร้อมจริงหรือเปล่า คือสัตว์บางอย่างมันดูน่ารัก แต่พอเอาเข้าจริงๆการจัดการมันยากมาก นะที่ Home Zoo ถึงมีสัตว์ที่คนมาให้มาบริจาคค่อนข้างเยอะมาก <laughs> ซึ่งบางทีเราก็รับไม่ไหว เราก็เลือกรับเพียงเท่าที่เราเรารับได้ แล้วก็ช่วยบางทีก็ช่วยจัดการไปให้คนอื่นที่เขา รับรับช่วงต่อได้นะ เพราะว่าบางครั้งเริ่มต้นจากความน่ารักนะฮะ เริ่มเริ่มจากความน่ารักพอเอาเข้าจริงๆเริ่มโตขึ้นปัญหาก็มาแล้ว อยากจะมาชม Home Zoo ในชั่วโมงนี้นะครับผมอยากให้รวบรวมมาเป็นสักกลุ่มสักประมาณสัก ห้าถึงสิบ คนนะฮะ ถ้าเป็นห้าสิบคนผมจะได้ พาชมทีเดียว แทนที่จะมาเพียงหนึ่งคนสองคนนะฮะซึ่งมันก็ไม่สะดวกกับกับทางทาง ทางทางที่นี่นะเพราะว่าใช้เวลาชมก็เท่ากันคนละ กรุ๊ปละประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะ ไม่ว่าคุณจะมาสองคนหรือคุณมาสิบคนก็ทั้งหมดจบในเวลาประมาณนี้ ฟรี แล้วฟรีของเราคือฟรีจริงๆเราไม่มี ขายอาหารสัตว์ไม่มีค่าถ่ายรูปไม่มีตู้บริจาคแล้วฟรีก็คือฟรีนะเราต้องการให้สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นวิทยาทานกับคนทั่วไปเพราะสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์หายากซึ่งคุณหาดูได้ยากมากแม้แต่ในสวนสัตว์ ต้องเป็นสวนสัตว์เฉพาะซึ่งในบ้านเราก็แทบจะไม่มีสวนสัตว์ในแนวนี้ ทำให้คุณมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับสัตว์พวกนี้แบบแบบที่ Home Zoo นะฮะ บางคนถามแล้วแล้วผมได้อะไรจากตรงนี้มันก็ได้ได้ความสุขใจความสบายใจ การที่คนมาดูร้อยคน ถ้าสมมุติสมมุติเยาวชนสักร้อยคนนะมาดูสักร้อยคนมีสักสองสามคนโตโตขึ้นชอบแนวนี้แล้วก็สนใจทางด้านนี้จริงจังผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะกับกับสิ่งที่ผมทำนะ
เรื่องจริงที่คิดถึง ช่างก้าวแกร่งกล้า